โอ้โหพร้อมแล้วนะเลเดอร์นะครับพี่น้องต้มเป็ดกันครับ นี่
ต้มเป็ดกัน
กันหาไป
อืมอารมณ์ดีเลยเมื่อนี้แค่สัมผัสซื่อๆเด้อพี่น้อง
สวัสดีสวัสดีก็อาจารย์หน่อยนะโอ้เห็นบอสาวว่าน้องหวายโอ้
ดำผู้ใดดำก็จะไป
เดี๋ยวผมว่านะยูนี่จะ เอฟ ซี หลายได้มาทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องหาคลิปไป
ดำ
ฮะ
เปิด
ดำดำดำ
เปิดตัวเป็นทางการจักหน่อยนะโรงเรียนนั่นเนี่ยหาคลิปเลย
อ่า ผมว่าหลังจากนี้ไปนะยูนี่จะ เอฟ ซี เยอะกว่านะเลย สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้ชวนนาเล่มา ต้มเป็ดกัน <laughs> ต้มเป็ดใส่สมุนไพรครับก็ไม่ได้เจอนาเล่หลายวันแล้วนะหลังจากกลับมานู่นก็ก็เลยมาวันนี้นะนาเล่อยากจะซดต้มเป็ดแบบฮ้อนๆนะลาบเป็ดตัวใหญ่ๆครับตัวนี้กี่โลนะเล่สี่โลเนาะ
ซีโร่ครับซีโร่
ตัวละสี่โลครับวันนี้เราจะลาบเป็ด
ซีโร่เป๊ะเลย
อืมลาบเป็ดกัน
ครับ
ลาบเป็ดกันนะนาเล่วันนี้นะ
ลาบเป็ดกัน
ลาบเป็ดกันอ่าใส่สมุนไพร
อ๋อ เอามันจะได้ไออินเทนนะ
เออแล้วมันช่วงนี้คือโอ้โหมันเป็นสมุนไพรเนาะ
อ่า
พูดแล้วกินนะแหมสมุนไพรทำให้อารมณ์ดี
ยิ้ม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 
ยิ้มยิ้มกันหน่อย
แค่แค่พูดถึงนะโรงเรียน
<laughs> ครับวันนี้เราอำได้ไหมนะเลย
อืม
อำได้ไหม
ก็ต้องมีอยู่แล้ว
เอออำอำด้วยอำเป็ดครับ
เพราะว่า วัตถุดิบของเราสด
ได้ได้เดี๋ยวโรงเรียนกันนะเล่ช่วยกันเคลียร์ภารกิจเราแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรากินกันแน่นอนครับพี่น้อง
อืม ครับ
ลาบเป็ดกันใส่ใบกันด้วยวันนี้
ลาบ อื
รอดูรอดูรอดูพี่น้อง
ม มีมีมีพอดีเพื่อนฝูงเขาอ่าไอ ไอเออให้มา
ให้มา โอเคโอเค
ก็เลยก็เลยจัดเมนูหน่อย
มันปลูกมัน พวกนี้มันสมุนไพรพวกนี้มันปลูกแป๊บเดียวก็โตนะปลูกปลูกตั้งแต่วันที่เก้าวันที่ยี่สิบกว่านี่ก็โตกันหมดแล้ว
โอ้บางคนห้างเจ้าเป็นดอกแล้วก็มี โรงเรียน
โอเคเดี๋ยวรอดูครับรอดู
ครับแซ่บนัวกันแท้ๆ
มาเด้อพี่น้องลาบเป็ดกันครับวันนี้ เป็ดแบบบ้านๆนี่ครับตัวสี่โลตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ครับ เดี๋ยวต้มนะกันลาบครับให้นาเล่เอาขนช่วยกันนาเล่กับลุงเด่นกันนาเล่ช่วยกันเอาขนมันออกแป๊บหนึ่งนี่ นี่ นะ นี่ครับวันนี้เลือดแปลงพี่น้อง อือนี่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 ลาบเป็ดกัน เดี๋ยวซอยนี่ใส่สมุนไพรต้มไปกับน้ำซุปเป็ดครับว่ากินแล้วอารมณ์ดีแล้วก็น้ำต้มเป็ดเราก็หวานอร่อยวันนี้ก็บรรยากาศที่สวนครัวลุงเด่นครับนี่ โอ้กำลังจะทำนะหน้าปีหน้าปังนั่นเลยนี่
ปีนะ
นาปีแล้วเนาะนี่ครับกำลังจะเข้าสู่นาปีครับเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวผมเจอแล้วเลยอ่า ลกขนเป็ดแป๊บหนึ่งอันนี้แบบสดๆอย่างนี้มันคนรสอย่างกันเราไปกินร้านอาหารนะครับคือได้ความความสดความหอมของเป็ดครับนะเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะไรอย่างเงี้ย ช่วยนาเลยแป๊บหนึ่งครับ ต้องเป็ดเป็ดไปบ้านๆนี่แหละครับพี่น้องเอ๋ย มันอร่อย
นี่เลย
ทาหัวทาดีมันนั่นเลยเนาะเอาดีมันมาทา
แม้นแต่มีเตาถ่านนี่
มีมีแต่จุดก็เดียว
เอามันครบสูตรครบสูตรทุกเด่น
โอ้มัน มันขาดไม่ได้ครับ คือ การต้มลาบเลยแป๊บเดียวแต่ขั้นตอนในการต้มกว่าจะได้น้ำซุปมันนะครับมันใช้เวลานาน คือก่อนที่เราจะได้กินน้ำซุปมันเราต้องกิน เอาหัวเอาปากเอาปีกเอาตีนมันนะครับไป
เขาเรียกว่า
ทาเกลือ
เมนูออเดิร์ฟ
ออเดอร์เมนูพวกนี้ต้องเป็ดตัวใหญ่ๆครับไซส์สี่กิโลครับนี่โอ้โห เชียงนาเลเผาขดออกมาเหลืองๆเลยครับ วังเดอร์ เป็ดตัวสี่โลนี่โอ้โหกระดูกมันหอมครับเนื้อมันก็แน่นดี ต้องไซส์นี้ครับ
โอเค
นาเล่เผาแบบเหลืองอลามชามเลยครับตัวสี่กิโลนะเนี่ยโอ
วันนี้เราก็เดี๋ยวเอาตะไคร้ขัดเหลืองงามเอากินตัวใหม่ก็ไม่เลยล่ะ
้ อืม ครับ เออเดี๋ยวเหลืองเลยแหละ เออ เหลืองเลยโอ้โหนี่ผมว่า หิวหิวมานี่ปาดกินได้เลยมั้งนาเล่เนี่ย
ฮะ
เหมือนเป็ดย่าง แมนดารินเลยฮะ
หนังนี่สีกินได้เลย
โอ้ หนังกรอบนี่ครับก็จะก็จะใช้ใบตะไคร้ในการขัดอีกทีหนึ่งนะ แต่ไฮไลท์วันนี้ของเราอยู่นู่นอยู่บนโต๊ะนู่นครับพี่น้องนะต้มเป็ดสมุนไพรครับ รับรองถูกใจหลายๆคนนะ
ขัดเอาให้มันเบิ่งงามๆตานี่จักหน้อยพี่น้องบัดนี้
เนื้อแน่นๆเลยครับ ขัดให้มันเหลืองๆเลย อืม โอ้พร้อมแล้วนะเลเดอร์นะครับพี่น้องต้มเป็ดกันครับ นี่
ต้มเป็ด กัน
กันหาไป
อืมอารมณ์ดีเลยมื้อนี้แค่สัมผัสซื่อๆเด้อพี่น้อง
อ่า
ขนาดท่านนี่เขาในร่างกายได้นี่
ครับเดี๋ยว
แค่ไปแค่กินเข้าสู่ดมแล้ว
ไปเลยนั่นเลยจัดเลย
อ่า ตัวนี้สี่กิโลลงเด่น
ครับ
พี่น้องทั้งไหนเนี่ยผ่านมานี่ก็เอื้อนพยายามเอื้อนในเด้อทางเทียเขาเจ้ามาดาทงได้ทา
อ่า อ่า
มาจ่อยกันย่ำแรงแล้ว
อันนั้นเลยยกยกตัวตัวเมือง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 ความใหญ่มันเออนี่นี่นี่พี่น้องเมืองนี่ นี่ครับสี่โลใหญ่อยู่เด้ เป็ดเป็ดเป็ดเทพบ่นั่นเลยเป็ดเทศนะ
เต็มเลย เป็ดเทพเป็ดเทพคนอีสานเอื้อนเป็ดเทพ
อ่า โอ้พี่น้องอันนี้ลาบอร่อยมีเด้อ
อาหารแบบเทพเทพ
ครับ
เออ พี่หมี บ่ท่านเฮ็ดพี่หมีพี่หมีมาจากรอบเนี่ยพี่หมีอยากว่าอยากล่องอยากล่องงวดหน้าถ้าพี่หมีมานี่ต้องจัดให้เลย
อ๋อ เออเออเอออ่า
อีหลาไตขึ้น
อ่า
ต้องต้องสูตรให้พี่หมีว่าโอ้อยากล่องมึงได้อสั่นว่า
สมุนไพร ครับ
อืมมาพี่หมีถ้างวดหน้ามานี่
จัดให้เนาะ
เมนูแรกที่จะคิดพ่อ
มาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวให้นาเล่เรารังสรรค์เมนูเด็ดๆให้ได้ชิมกันนะครับให้นาเล่ทำเป็ดแป๊บหนึ่งนะครับนี่ก็เป็ดบ้านเป็ดเทพนี่นะครับเอามาต้มน้ำซุปมันจะหอมมันจะหวานครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงเด่นจะเดินทางไปสปป.ลาวแล้วนะครับไปหาโตโต้ที่นครหลวงเวียงจันทร์นะครับยังไงก็รอติดตามคลิปนะครับผมมาถึงที่นครหลวงเวียงจันทร์แล้วคลิปกำลังสนุกสนานรอติดตามได้นะครับพี่น้องเดี๋ยวให้นาเล่ทำเป็ดแป๊บหนึ่งครับ
อ่า
เอาละนาเล่มาเอานั่นต้มนาเล่เนาะ
นี่ต้ม
นี่พี่น้อง หัวมัน ตรงงอนงอนเนี่ย ตรงนี้ตรงงอนงอนเนี่ยเห็นไหมนี่กินได้แล้วเนี่ย เออย่างแค่นี้แหละนะครับ ครับขั้นตอนนี้คือนาเล่ก็จะเอาทั้งเนื้อทั้งส่วนของเป็ดทั้งตัวเลยต้มไปด้วยกันนี่เดี๋ยวก็แต่ว่าเอาร้อยกับไปกับตอกไว้เดี๋ยวก็จะเอามาหั่นหั่นทีแล้วก็ทำลาบอันตอนนั้นใส่ตอนไหนนะเล่
สุด หืม
กันเราได้ใส่ตอนไหน
ใส่พร้อมตอนนี้เลยได้เลยเพราะน้ำซุปมันจะได้
มา มาแล้วพี่น้องเอ๋ย
นี่คน เดี๋ยวเอาตอกตอกเขาเดี๋ยว
นี่ เออ เดี๋ยวแบ่งไม่ใส่ลาบด้วย
ฮะ
แบ่งไว้หน่อยนึงผมต้องการให้นาเล่เอาใส่
อ๋ อ
ใส่ลาบ
อ่า
ลาบเป็ดกันนะอันนี้
นี่ต้มเป็ดกัน
ต้มเป็ดกันตรงนี้
เออ
ทำเหมือนเคยทำบ่อยเนาะ นี่น้ำมนต์มวนมวนม้วนนะครับใส่ไปในน้ำซุปรับรองต้มเป็ดกันเรา มีไหมนั่นเลยตอกมีไหม
มีมีมีแต่
พี่น้องนี่ขั้นตอนสำคัญครับ
อืม
นี่
โอ้นะ
ต้มเป็ดกัน โอ้โห
จัดไป
แซ่บมาแล้วครับพี่น้องระหว่างที่ รอน้ำซุปเรา อันนี้ก็เลยออเดิร์ฟออเดิร์ฟ นี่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 พี่น้องโอ้นั่นเลยนั่นเลยนั่นเลย
แมนแล้ว หัวท่าบี
หัวทาดี
อืม
โอ้นี่อันนี้ตูดเป็ดพี่น้อง มันขนาดเลยนั่นเลย
อ่าโดเป็ดตัวซีโร่เนาะ
อืม ครับ
ตูดมันก็ต้อง
ซับแล้วก็กินกันไปเรื่อยๆกินไปเล่นๆเป็นออเดิร์ฟ น้ำลายไหล <laughs> บอกเลยว่าหอมลั่นสวน เป็ดตัวนี้มันมากน้ำมันของเป็ดเวลาย่างกับเกลือพวกนี้ครับ หอมไปถึงนู่นแหละ หอมไปถึงบ้านหลองหวายหมดแหละเมื่อกี้ผมโรงเรียนไปเอาของที่บ้านมา
มาโด
หอมพี่น้อง
ชวนให้ติดตามมากเลยตีลุงเด่น
ใช่
นี่ลุงเด่นปากเป็ดปากเป็ด
หอมย่างนี่แหละ นั่นแหละอันนี้ย่างกลิ่นมันจะย่างกลิ่นกันนี่
อื
แข่งมันเหนียวโอ
ม้ นี่เขาว่าอันไอหุ่นโหดนี่โมเมนต์ว่านี่เด้เขาว่านี่ลุงเด่น
อันนี้เป็นตะปุ่มตะป่ำไหมนะ
อืม
กินได้หมดแล้วเลย
โอ้ยคัก
นั่นเลยคือลืมน้ำลายเอื้อกกันเลยนะ เดี๋ยวผมจะชิมเนี่ย
แซ่บ สุดมัน
อ่ะชิมเบอร์
อืมอืม
อืม อืม งอนงอนเป็ดมันมีงอนกันนะเลยผมเหมือนไก่เนาะ
อืม อืม มันตัวเท่ามันจังจะมีเลยแบบตัวหุ่นโหดจังเสียงลุงเด่นกินได้
ลองดู ขมขมเค็มเค็ม
มัน
มันมันเด้งอืมอร่อย แต่ถ้าเห็นตอนถ้าเห็นตอนสีแล้วมันน่ากินแบบ
อืม
ถ้าตอนที่ว่าจะ ก่อนจะย่าง
อืม
น้ำตาเป็ดนะ
โอ้น้ำเหลืองอุ๋ยเลยลุงเด่น
ว้าตัว อืมนั่นเป็ดต้มกันครับพี่น้องเดี๋ยวนะเลยอันนี้เราจะเอาเนื้อเอามาซอยแล้วนะเลยเนาะ
ซอยแล้วพี่น้อง
ทำเป็นลาบแล้วครับ
แต่ว่าเนี่ยเขาตุนไปเรื่อยๆก่อน
ครับ ส่วนผมก็ตุ๋นไปเลยเอานาเล่จะเอาเครื่องในพวก เครื่องในกับเนื้อเป็ดที่นาเล่เตรียมไว้ครับ
เนื้อมาซอย วันนี้สูตรเงียบๆลุงเด่น
ครับ
อือหือ
อ่า
อันนี้โลหิตมัน
โอ้
โลหิตส่วนหนึ่ง
ครับ
มาคนนะ
แซ่บๆใส่มะนาวใส่พริกป่นข้าวคั่วใหม่ๆครับนะกินกับผักเยอะๆวันนี้กินกับข้าวเหนียว
อืม
สดน้ำซุปไปนี่ก็ ได้ใจแล้วนาเล่ครับ
แค่ไอ้ไอ้แค่อายมันช่วยใส่ดังกับพ่อแห้งแล้วลุงเด่น
ครับ วันนี้อาจจะเป็นลาบเป็ดที่อร่อยในรอบปีนะนาเล่เนี่ย
อืม
เดี๋ยวให้นาเล่เตรียมของแป๊บนึงครับพี่น้องดู
แมนแมนแมน อือ
เนื้อเนื้อครับ
นี่เลย
สุดยอดครับเอาละครับพี่น้องได้เนื้อขึ้นมาก็เออมีคนมากินลาบเป็ดกับนาเล่กับลุงเด่นหน่อยวันนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวให้นาเล่กำลังหั่น ผู้จัดการทำอะไรไม่รู้ผู้จัดการกำลังเล่นไฟมั้ง ทำอะไรอยู่ผู้จัดการ
เออฝ่ายกำลังเล่นไฟ
ผู้จัดการส่วนตัว
มันค่อยมีไฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นยังไงเออมันจะไหม้มันจะเหม็นนั่นน่ะอย่าไปจุดเขากำลังทำกับข้าวกันอยู่ นู่นนาเล่กำลังนี่พี่น้องดู
มา
เก็บเงียบครับสูตรนาเล่
สูตรเงียบ
เดี๋ยวใส่ขาเข้าไปหน่อยนะ
มันบ่แม่นลาบแต่คล้ายๆว่าเป็นซั่วไปพี่นี่
อืมครับ แซ่บเอาสูตรนาเล่ทำอย่างนั้นแหละที่ว่าแล้วนะแล้วก็ใส่ แห้งๆใส่ แซ่บอยู่กินกับข้าวครับสูตรนาเล่
ครับ
อ่า
เสี้ยนเงียบยังซึ่งลงเลยเจ้
อืม
สุดเสี้ยนเงียบยังซึ่งลงเลย
ป้าถูกนาเล่
แต่ผู้อื่นเอามาให้ได้
พี่น้องมาเบิ้งครับเป็ดตัวหนึ่ง
ได้ เอาแบบเอาแบบนั่นได้ลงเด่น
เออเป็ดตัวสี่โลครับได้เยอะขนาดนี้เลยนะพี่น้องดู
เออเพราะว่าเฮาเน้นต้มไปนำ
นี่ นี่นาเล่ก็เตรียมเครื่องนะครับผักไผ่ผักแพรวต้นหอมผักชี ขาดไม่ได้นะนาเล่นะลาบเป็ดกันนะ
อ๋อ
ใส่น้อยกะ ลาบเป็ดอารมณ์ดี
หาลงเด่น
ย่ำได้กินพญายมอนไข่หัวเล็ดๆแล้วเนี่ย
ขนาดนั่งพ่อก็ได้ที่ส่งมาที่
อ่ะ
พญายมอนนั่งนั่งพร้อมได้ไข่หัวแล้วเนี่ย
เอามาเลย
นี่ลาบเป็ดกัน โอ้อ่ะนั่นเลยอ่ะ
อ่า
ใส่ไปด้วย นี่แหละ
สมุนไพรสมุนไพรของดี
สมุนไพรของดี
ของดีไม่ต้อง
สยามเมืองยิ้มครับกินไปก็ยิ้มไป ใช่ไหมแต่ว่าต้องเน้นใส่อาหารนะครับคือเราปรุงรสชาติคือไม่อยากจะใช้ละไอ้ ผงนวงผงนัวอะไรใส่นี่ก็ แต่ว่าใส่เหมือนเดิมใช่ไหมนั่นเลยบอก
ใส่สมุนไพร
นั่นเลยบอกถ้าไม่ใส่นั้นผมก็ไม่ทำกับข้าวนะนั่นเลยบอก เอาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเฮ้ยนี่น้ำซุปนัวๆครับ
โอ้
โอ้น้ำซุปสีทองเลยนะเลยเนาะนั่นเลยให้ให้กล้องดูหน่อยดูนี่ครับพี่น้องดูโอ้โหดูครับ
อืม ทั้งมันเป็ดทั้งไอ้
ครับ
สีสันของไอ้สมุนไพร
ครับ
บวกกัน
สุดยอดละวันนี้เราปรับเปลี่ยนสถานที่ย้ายมาอยู่ใกล้ๆไฟหน่อยครับตอนนี้นะเวลาแล้วครับพี่น้องมาใกล้มาพี่น้องเลยเราดู
ซอยซั่วซอยซั่ว
สุดน้องเลยเขาเด็ดแน่นอนครับนี่เกลือเป็นหลักครับดูผักดูพริก นะบางคนเขาชอบนาเล่ถ้าอย่างนาเล่นี่พลัดนาเล่นี่จะไอ
อืมมัน
ใส่ดีวัวด้วยเนี่ย
มันมีอีก
อ่า
นิดนี่มันมีหั่นยาง
เพิ่มความหวานครับพี่น้อง เอา
หวานแล้วหวานอีก double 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 plus แล้วมื้อนี้
พี่ปนก็คั่ว เออ เออ
อืม
พลัดคูณสองครับ ลุงเด่นแอบไปชิมมาพี่น้องโอ้น้ำซุปหวานครับน้ำซุปนัวมากนี่
อืมพริกป่น
เผ็ดๆหน่อย นี่ปน
ประมาณนี้ก่อนเผื่อคน
โอ้เพลงก็เข้ากับบรรยากาศดีดีนะกินลาบเป็ดไหม
แล้วข้าวคั่วโอ้ข้าวคั่วไว้ไหมใส่ขัวใส่แบบกวดอีก
เออ ใส่อีกใส่อีกอืมอืมอืม
ต้องเน้นๆครับไอ้ข้าวคั่วนี่
เออ
ไว้ยังดี
นี่ อืม นะเดี๋ยวเจอ อืม
กินกินรอดกินน้ำเป็ดน้ำลุงเด่นอยู่
นี่เดี๋ยวมีอ่ำเป็ดนะครับเออลืมไปนี่พี่น้องดู เหนียวข้าวเหนียวฮ้อนๆครับพี่น้องเฮ้ย เหมาะ นี่ใครที่ไม่กินใครกินยาลาบเป็ดธรรมดาก็ตรงนี้แต่ถ้าใครอยาก
อีกาอีกา
ได้สูตรอ่ำนะครับก็คือใส่เลือด
อ๋ออันนี้เฮาเก็บเงียบมานี่สูตรเครื่องซั่ว
โตโต้มากินแล้วนะโตโต้มารอบก่อนมากินอ่ำเป็ดโอ้แซ่บอยู่เด้ลุงเด่นว่ะ
เออโตโต้ก็
พอกินโตพอกินอ่ำเป็ดเสร็จพาไปกินลูกปลาไหลอีกโอ้ ลูเหมาะเลย
เด็กกว่านั้นอีก
<laughs> ลูเหมาะเลยโตโต้
เออพี่หมีก็อยากพิสูจน์ตัวนี้พี่หมีก็ว่าเออจะล่องสิล่องว่าซั่นว่ามาล่องได้เลยพี่หมีบัดนี้รอบหน้านี่จัดให้เลย
เออ อืม อืม มันมันเลยนะ
ลาบปลาไหลที่ ลูก
ปลาไหลเหมือนเป็นปลาไหลดิปลาไหล
บนปลาไหล ที่แรกที่แรกฟังเพี้ยนวันปลาไหล ลาบปลาไหลโอ้ยมันสิกินไอ้ตัว
มา
ใส่มะนาว
ต้องจวดบักนาวนั่นเนี่ย
ว่ากินลาบปลาไหลไปแท้มัน
เดี๋ยวปรุงใส่ ใส่ข่าใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ใส่ใบสมุนไพรลงลงไปครับ กินข้าวเย็นกันนี่ หมดหม้อครับน้ำแกงนี่ไม่เหลือแน่นอนวันนี้บอกไว้เลย
น้ำซุปมันก็ออกเปรี้ยวๆบักไก่ขามเปียกน้อยนึงแล้ว
ครับ ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าใส่ผักเข้าไปแล้วพี่น้องมันจะ กลิ่นข้าวคั่วนี่ยั่วมากครับตอนนี้บอกเลยกินข้าวคั่วกินกลิ่นพริกป่นครับแบบหอมหอมนะ
เดี๋ยวเทสเบื้องต้นก่อน
รอขึ้นเวทีกลางเราเลยแหละเราใส่ผักเข้าไปก็ขึ้นเวทีกลางก็กินกันได้เลย
อืม
เป็นยังไงนั่นเลย
แบบว่า
ใส่เกลือหน่อยเนาะใส่เกลือหน่อยใส่เกลือหน่อย
นิดๆอ่า
ข่าครับข่าตัวนี้หอมมาก
ขาต้อง
ข่าแก่ๆซอยบาง
ต้องใช่
มานั่งพี่มานั่งน้องกันดีไหม
ๆโอ้หอมแล้วนะเลยนะ
มีแนวเก็บมามานั่งทำกันมาพี่ป่ามานั่งพี่นะ
แล้วก็ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชี
อันนี้ลวกเดี๋ยวเขาโรยใส่ใส่
มีกับเก็บมา
ครับ
ต้มน้ำ
เข้าสุกแล้วลาบสุกแล้ว
ต้นหอมผักชีชีฝรั่ง ผักแพรวผักแพรว
หัว
ช่วยก็ได้
ใส่เข้าไป
เอานั่นแล้วมันเคยเอา ดีมีน
ใครชอบขมก็ใส่ดีได้นะครับแล้วว่า
เอา
แต่ว่าวันนี้นะเดี๋ยววันนี้เรากินเลือดอ่ำเป็ดครับ
สมุนไพร ดีหมู
สมใจอยากเลยให้น้องดู
ต้มฟาดกระโดยเนาะ
สุดยอดเลย
เฮ็ดเวียกไปดูให้ซ่า
อ่าโรงเรียนเทส
อืมน่ากินมากน่ากินมาก
เสื้อแห้งขัวได้ดีไอ้
เอาผู้จัดการผู้จัดการถือกล้องให้หน่อยนึง
อืม
ขอชิมหน่อยสิครับ
เทสเด้อ
เสื้อซอยแห้งดี
ว่ามันเป็นยังไงมันได้หรือยัง
ตัดหญ้าจะตัดวัดมือวัดเป็นวัดเป็นวัน
ลาบเป็ด สุดนั่นเลยเข้มข้น
อืมเดี๋ยวรอยแต่งแต่งหน้า
โอ้ หอมข่าจริงนะเลย
อืม
ม้วนนั่นเนี่ยม้วน
ขาดพริกหน่อยหนึ่ง
พี่น้องกันมาซอยไอ้ม้วนยัง
อาทิตย์หนึ่ง
ขาดเผ็ด
ไอ้
อ่าได้จัดไป
ยังภาพมันเลย
โอเคละ อร่อย
มาซอยหรือว่ามา
เติมเผ็ดหนูแต่มันก็เผ็ดเลยนะเผ็ดมาที่หลังแต่โอเคละโอเค
รถจ้างมา ฮะ
อร่อยมากครับ
ไม่ใช่จ้างมาอันบ่
มาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเรามากินลาบเป็ดกันครับดูสีสันลาบเป็ดนาเลวันนี้น่ากินมากนะครับแน่เดี๋ยวก็วรังสรรค์แต่งหน้าแต่งจงแต่งจานให้ดูหน่อยนี่สีสันครับนี่โอ้โหกินกับข้าวเหนียวครับ อร่อยมากกินกับข้าวเหนียวอุ่นๆร้อนๆนะครับนาเลก็จะทำสูตรพลัดนี่ก็คืออ่ำเป็ดครับใช้เลือดเป็ดผสมเข้าไปเลยพี่น้องนี่อ่ำเป็ดครับคนบ่เคยกินคนเหนืออาหารไทยนี่ก็ว่าอาจจะงงๆนะว่าเลือดเป็ดมาใส่ด้วยนาเลก็สูตรความพลัดครับใส่ดีวัวลงไปเผ็ดขมๆครับสดเข้ามาเหมือนกินลู่เหมือนกินลู่ทั้งเหนือครับอืมเหมาะ เนี่ยขนาดผมมาภาคทีหลังผมยังรู้สึกน้ำลายไหลนี่ลุงเด่นชิมด้วยครับนี่กินกับพริกเม็ดเม็ดหนึ่งนะครับอืม หวานหวานนะครับหวานหวานจวดๆพี่น้องอืมกินกับข้าวเหนียวได้กินกับแกล้มอร่อยกินกับข้าวยิ่งแซ่บครับอ่า นี่สดต้องสดสองครับอืมไม่คาวนะครับกินได้ อุ้ยพากไปน้ำลายไหลไปครับแซ่บหลายพี่น้องนี่ให้เราเลยชิมเลย จวดจวดกันไปครับไปพี่น้องขึ้นเวทีกลางพร้อมกินข้าวกันนะครับวันนี้เมนูเราเด็ดมากนะครับไก่ต้มกันเป็ดต้มกันครับ
เป็นได้กินน้ำมือยังไงมา
นั่นก็สอน
ถ้าถ้า
มาเด้อพี่น้องมาถึงเวลาแล้วครับนาเล่เนาะขึ้นเวทีกลางกันนะสวัสดีนะยุนตัวนี้กิมเลยสวัสดีเป็นทางการสวัสดีครับนายุนสวัสดีครับ
อือหือ ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ปาด้วยนะครับมาสวัสดีพ่อลุงพ่อลุงมาพ่อมาพี่ชายคนโตบ้าน
กาฮะ พอลุงไงพอลุงไง
ตะกุเอ่อพ่อลุงใหญ่นะครับพ่อลุง
วันนี้วันไหนปูหวานเนี่ย
โคกหนองนา ปูหวานโคกหนองนาเจ้าของโคกหนองนาอยู่นี่แหละบ้านต้นจาน อ่าวันนี้ก็เป็ดตัวใหญ่หาแต่คนมากิน รอสุดกับตอนนี้แหละนี่พ่อใหญ่หมอน
บ่ยหมอนเด้
นั่นแหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
พี่น้องเอ้ย
แหละ
<laughs> พญหมอนกินแซ่บ
พ่อใหญ่หมอนกินแซ่บอีกแล้ว
กินยอดเนี่ยกินแซ่บมามากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เอ
อารมณ์ดีทั้งหาก้วะเนี่ย
ย พ่อใหญ่หมอนกินต้มเป็ดนิดเดียวเองอารมณ์ดีมากเลยอ่ะ
พญหมอนกินแซ่บมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมามาแซ่บ
ขนาดได้หีบ
เออ
แซ่บสุดยอดสุดยอด
ท่านได้หีบน้ำต้มนะลุงเด่น
อะไรนะอะไรนะ
ขนาดยังไม่หีบน้ำต้มเนี่ยนี่
ขนาดได้ซดน้ำต้มนี่
เมื่อกี้ เมื่อกี้แกกินรัด แกไม่กินน้ำต้มแกกิน พูดเล่นเฉยๆเออ
ว่ากินน้ำต้มเออแจไอ้โคตรอารมณ์ดีเนาะ
จ้ะอ้าวนายุนชิมบกจะน้อยบ่เป็นยังไงนะพี่บากล้าชิมไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
บ่เสียมแล้วบ่ให้เสียมแล้วกินไปเรื่อยไป
อ่ากินเลย
ที่
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ที่จริงลองหลายช้อนเลยเด้
ครับคือนายุนนี่พ่อเลี้ยงยุนเจ้าของรถไถรถเกี่ยวนะครับแกเป็นเพื่อนกันนะเล่เป็นเซียว
ๆเออ ยุนร้อยไร่
เซียวฮักเซียวแพง
เฮ็ดหน้าร้อยไร่บ่ถ่ายดอกปีนี้ว่า
เพิ่งขึ้นมาจากโคนเลยเ
หน้าบริเวณนี่ผู้ใด
อ่า
ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่พริกสักครึ่ง
อ่า
มาใส่บริการบริการยุ่นนี่
ลูกก่อน
พ่อเลี้ยงยุนรถเกี่ยวรถไถครับ
เจ้า ดีให้มานั่นพ่นยาคายาให้ได้บัดนี้
เอาเกษตรอินทรีย์บ่แม่นบ่ยังไงคือมาพ่นยา
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
บ่ไหวว่าเดียวขึ้นเนี่ยเอาสามให้สองไร่นึงดอก
เนาะ
โอ้อันผู้ใดเนาะลูกสาวนะยุนบ่
ที่มันต้องเปียก
ว้าว
นี่ครับบ่
ครับพี่ครับน้องเปีย
ครับเออแม่นละอ่ะเดี๋ยวรอเบิ่งลูกสาวพอเลี้ยงยุนจักหน่อยเนี่ย
นั่งไอ้ค่ำเหมือน
นางเออ
ปาดโถ
เป็นเป็นระดับเป็นระดับอะไรนะครับเขาเรียกว่านางไอคำบ่
แชมป์ แชมป์อืม
กวนแล้วที่หนึ่งประจำตำบล
แชมป์ปีนี้เด้เนี่ยนี่นี่
เออโอ้ฮะ
คว้ารางวัลที่หนึ่งสดๆร้อนๆมาแต่
เขาเป็นเออเขาเป็นที่หนึ่งของตำบลดงมหาวัน
คว้ารางวัลที่หนึ่งมา
อำเภอเลยว่าว่าเอะบ่ว่าเอะในในในอำเภอนี่
เอาไหม
คว้ารางวัล
ในอำเภอนี่มันมีจัดหม่องเดียว
อ่า
รางวัลไอ้ปลาแดง
ถือว่าสุดยอดแล้ว
เอาไปใส่ละนางไอคำนี่บ่
มาแล้ว
นี่บ่นะยุน
มามา กำลังมานังไอ้ครับกำลังมา
แม่แม่ขับรถไม่เป็นต้องลูกสาว
อ๋อ อ๋อ
นางไอ้ครับมาแล้วครับถ่ายเพื่อนนางไอ้
นางไอนางไอ อยู่ใส่เนาะนางไอมาสบายดีกล้องแน่สวัสดีกล้องแน่เออพูน
นางไอ้กำลังเสีย
บ่เลี้ยงยุนนี่โห
เสียงมาถ่ายโอเค
กล่องข้าว
อู้
ไม่ยังหรอก
ข้าวล่วง
มาขอฝากซองทองกับลุงเด่นละมื้อนี้
มาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อ
เรื่องยุ่นเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนจ้าลูกโอ้นี่ครับ
ยุ่น
ส่งก็ได้สำนัก
นางไอมันเอิ้นอยู่ก็
ส่งก็ได้สำนัก
นางไอค
นางไอคำโอ้
ส่งก็ได้สำนัก
โหตายละ
นั่งนั่งนั่งดูกัน
ตายละพอพอ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวต้มเฮาเดือดไปอ้วกอักไอ้
อันนี้สาววัดหลองหวายเด้อเนาะ สาววัดหลองหวายสวัสดีกล้องดีๆหน่อยสวัสดีสวัสดีกล้องอาจารย์หน่อยนะโอ้เห็นบอสาววัดหลองหวาย
จ้าสวัสดี สวัสดีจ้า
ดำผู้ใดดำก็จะไป
โอ้
ำเฮ้ยด
เดี๋ยวผมว่านะยูนี่จะ เอฟ ซี หลายเด้มาทีนี้
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องหาคลิปไป
ฮะ
ดำ
ฮะ
เปิด
ดำดำดำ
เปิดตัวเป็นทางการจักหน่อย
ด
อ่า
เนี่ยเออต้องเรียนนั่นเนี่ย
ำ
ผมว่าหลังจากนี้ไปนะยูนี่จะ
จัดคลิปเนี่ย
เอฟ ซี เยอะกว่านะเลย
ได้แล้ว
ฮะ
หูใหม่แล้วโทรศัพท์ฮอดเลยเหรอ บ้านทางนี้
เขาจะว่าโอ้จังไหนเนาะเพื่อนนั่นเลยนั่นลูกสาวนั่นยุนคือ คืองามแท้ ครับสาวบ้านหลองหวายพี่น้องเอ๋ย
ไม่ใช่ฟุกฟุกเฉยๆ
ตำแหน่งนางไอเนี่ย
อืม
ฟุก
จ้ะ
ประจำปีนางไอประจำปี
โอ้ให้อย่างกินโอ้ให้อย่างกินนะครับดิ
ปลาทูมัน
โอ้นี่ข้าวเหนียวจ้ำจ้ำเนาะ
เออเนี่ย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 
แซ่บแล้วพี่น้อง
โอ้
เนี่ยเออ
เอาโพนไม่ถ่ายเด้อโพนมักโพนมัน
ครับ
มักขี้โพนไหม
บ่ได้ทอดมาบ่
ท้องมาแล้วเลยนะเอาข้าวเหนียว
อืม
ปิ้งปิ้ง
จ้ำนะโอ้
โอ
ปิ้งปิ้งปิ้ง
แซ่บ้ สุดยอดสุดยอด
ปลาทูมันนึกว่าทอดมาที่สันดอกว่า
ปิ้งปิ้ง
มา
ปิ้งใบตอง
ตอนนี้ผมว่า เอฟ ซี ผมน่าจะอิ่มแล้วนะครับตอนเนี้ย ไม่เขาอิ่มครับลูกสาวน่ายืนอยู่
เอาตัวน้อย
น้องปอยน้องปอยน้องปอยมากินลาบน้องปอย กินลาบลาบเป็ดได้อยู่เนาะลาบเป็ดอ่ำเป็ดได้อยู่เนาะ
น้องเปีย
น้องเปียน้องเปีย
น้องเปียอ๋อมันจะน้องปอยวะน้องเปีย
เขาชอบซอยจุนะเนี่ย
ซอยจุ
เอ
ดูลุงเด่นประจำ
อ
อืมเขาคอนเทนต์เลยจัดคอนเทนต์ไว้เลย
อะชอบซอยจุ
อืม
มักซอยจุได้เนี่ย
มาอื่นสบอวะ
เออ
มาอื่นสบอ
เอาชุดใหญ่เลย
ใส่โจทย์
มักซอยจุได้เนี่ย
อืม
ได้พอได้เนี่ย
โรงเรียนนี่ดึกก้อนไก่ม่วงเห็นบ่นี่
ไม่มีผักซอยเขา
อืมอืม
ต้นมะม่วง
อยู่ไหนวะ
อืม
นี่ดึกไปบนฮอดเมียงล่าบนแท้ๆอยู่นี่เอง
เมื่อใดละอีพ่ออีแม่ก็อีพ่ออีแม่ก็บอกมาซอยจุมักซอยจุอยู่ก็เดี๋ยวเอาน้องเปียมา นี่เถียงเถียงน้องเปียอยู่หน้าหน้าสวนโรงเรียนครับอ่าถ้าใครมาก็จะเห็นอยู่เนี่ยสวนลำไยดกเต็มเลยน่ะของพ่อเลี้ยงยุนหมดแหละ นี่ไม่ละมาแล้วครับพี่น้อง ต้มเป็ดเหรอป้าตัวตัวนี้ครับวันนี้ต้มเป็ดอารมณ์ดีนะอืม พี่พาลองซดดู มาเด้อพี่น้องวันนี้มากินข้าวน้ำกันครับพี่น้องบรรยากาศดีๆน้ำหวานไหมครับ
น้ำหวาน น้ำหวานคอเมาอันใดเด้อบัดนี้
มึน
เด้อบัดนี้ มึนแล้วเด้อ
น้องใหม่น้ำอีกบาท
พี่น้องพี่น้องโอ้ดูนี่ครับหน่อไม้อาหารบ้านๆนี่หน่อไม้มีน้ำพริกกะปิมีปลาทู
อุดมสม
ต้มเป็ด ลาบเป็ดอ่ำเป็ดปลาทูวันนี้สุดยอดเอาผู้จัดการถ่ายถ่ายพี่นิดนึงผู้จัดการเขายังไม่ยังไม่หิว ก็วันนี้ก็ ก็เป็นวันดีนะครับได้กินอาหารแบบอลังการนะวันนี้นะถือว่าถือว่าดีมาก
มาเฮ็ดแจ่วกะปิ
เดี๋ยวผมขอชิมหน่อไม้หน่อยเด้อกล้องมาดูหน่อไม้น่ากินอ่ะ
หวานนะลุงเด่น
หวานเลยเนาะ
มันเป็นหน่อนางดินนะเนี่ย
หน่อนางดิน ชิมเบิ่งเด้อ
ชิมดูชิมดูอร่อยนะ
อืมหวานจริง
เออจุกะปิ
เจ้ากะปิหน่อยเนาะ
ก็ละเมอก็ยังเห็นมั่งสิย่างมาจากพ้น
อืม
เพราะว่า
เขียนเข้าตกเทียนเลยบาท ลุงเด่น บ่หยังล่ะเด้อขออย่าเด้อเดี๋ยวนี้
ยานมันยานมันตกเทียนไป
วันนี้เดี๋ยวขอนิดนึงนะอยากอยากให้กล้องมาดูนี่นิดนึง นี่ครับ สูตรนั่นเลยวันนี้ปกติต้มใส่ใบหม่อนนะครับวันนี้เราต้มใส่
น้องกัน
น้องกัน
ทางมาดิ
วันนี้
เอิ้นมวนให้น้องกัน
เป็ดต้มกันไงต้มเป็ดกัน
ป้าบงมันหมดเด้ เป็นป้าบงหมดเลยนี่นอนหน้านี่
ปาโถนั่นเลย
อยู่กับหนีนอนบ้านก็คืออยู่กับหนีนอนก็นอนทางข้างล่างก่อนนี่สามมื้อ
อร่อยนี่จะเมา
ยิ้มแล้วเนี่ย
อร่อยอร่อยนี่จะเมาอยู่แล้วนี่
แซ่บครับอร่อยอืออันนี้อร่อยมาก
พ่นอยู่หันน่ะ
นี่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 
บ่ต้องมีลิมิต
โอ้วันนี้ ต้มเป็ดวันนี้บอกเลยว่าครับว่าอร่อย ผู้จัดการเรามาชิมหน่อยไหม ถ้าเธอชิมอยากให้เธอชิมหน่อยเธอเคยกินต้มเป็ดที่รสชาติอย่างนี้ไหมอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิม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 
โอ้
อยากให้เธอชิมหน่อย
ชิมน้ำต้ม
คนคนเราลองชิมหน่อยว่าต้มเป็ดวันนี้เป็นยังไง
มื้อนี้ซิมอันอรรถรสน้องน้องกันบ่
ซีมเหรอยังหัวเบิด
ล่มกับบ่ล่ม ก่อไผ่หมุนอยู่สิ
มันหลับดี
คือจะล่มปันนี่
ปลาทูคือหวานแท้
หวานนัว
หวานหวานหวาน
เอาแล้วบอกให้ชิมทีเดียวชิมสองทีเลย
นัวนัวนัว
แซ่บน้ำซุปเป็ดแซ่บแท้
ลองเบิ่งพุ่นแล้วพี่หมีว่า
โอ้นี่นะครับบรรยากาศดีๆบรรยากาศบรรยากาศแบบบ้านๆเราเนาะเป็นยังไงแซ่บ
อร่อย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 ค่ะ
แซ่บ
ไปมานั่นเลยก็ยิ่งเขียวอยู่ห้อง
มานอนเนี่ย
เดี๋ยวพี่
กล้าเลยที่แรกว่าอยากมานอนอยู่
เดี๋ยวก็จะตั้งกล้องแล้วก็นั่งกินกันไปบรรยากาศยาวๆแบบบรรยากาศแบบบ้านๆอย่างนี้ครับสุดยอดสุดยอด
ใส่ขวดหนึ่ง
ไหนล่ะข้าว
นาเล่ถือว่าสุดยอดนะวันนี้นะ ถือว่า อันนี้น้องเปียกินได้ไหมครับจี้
กินเลยจ้ะ
ฮะเอาให้น้องเปียชิมเลยกล้องกล้องโฟกัสน้องเปียน้องเปียลองชิมให้ลุงเด่นดูหน่อย
ทำ
นี่ชิมเบิ้งเนี่ย
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ตาซอยจุก็ยังกินได้
มันเผ็ดเบื้องต้นเด้อ
ลุงเด่นเอาจะหน่อยนะเอาอีกเพิ่มอีกจะหน่อยนะหน่อย
หน่อย
เออหน่อย
น้องเปียสอบซอยจุ น้องเรียน
เอามาแดกมาอื่นด้วย
อ้าว
ไปเรียนอยู่ไปเรียน
อ๋อต้องต้องต้อง
คำๆจังหน่อย
ยังเกินกว่า
มือแซ่บ
มันคำ
เป็นยังไงพี่น้องสาวบ้านหลังใหม่เฮาเป็นยังไง
ได้ได้ได้เดี๋ยว
มื้อเช้ามื้อเช้าก็
เอา
ผู้จัดการมา
อ๋อ
โอ้ย
ว่ามือรุ่นก็ได้
ขอบคุณหลายๆจ้า
บ่ต้องด่วนก็ได้
ผู้จัดการมากินเหรอ
มื้ออื่นเขามีอันโปรแกรมเขาจะไปฟัง
ไปเรียน ตอนนี้เรียนมอบ
ระดับ
อีหยัง
ระดับนางไฮเด้เออถ้าใครมาเที่ยว
ไป
ถ้ามีถ้ามีงานเทศกาลอะไรเนี่ยเขาก็เออระดับระดับแบบเทพีอ่ะแถวๆเนี้ยเขาก็เป็นระดับ
ก็บ่เป็นไปทั่วโลกดีงานนี่
อยู่ นางไฮครับ
บ่นี่คลิปนี้บ่
ไปทั่วโลก
ไปทั่วโลกเลยนะ
ยูทูบไปทั่วโลกได้
พี่น้อง
ทั่วโลกเลย
ผมบอกเลย ผมบอกผมจะบอกให้นะ คนเหนือมากินครั้งแรกนะครับ
สาวก็ผมเห็น
ตอนนั้นผมผมจะมาใหม่ๆเนี่ยเจอนาเล่ใหม่ๆนาเล่กำลังทำงานมาจากไต้หวันมั้งอิสราเอลที่ไหนนาเล่
โคเรียโคเรีย
เกาหลีเกาหลี
โอ้ย
นาเล่มาจากเกาหลีนาเล่บอกจะทำผมยังไม่รู้จักนาเล่ผมนาเล่มาครั้งแรกนาเล่บอกจะทำอ่ำเป็ดให้กินถามแอบถามยายยายยายอ่ะอย่างคืออ่ำเป็ดลาบลาบเป็ดแล้วเขาก็เอาเลือดเป็ดใส่เลือดเลือดอะไรเลือดดิบๆเลยเลือดดิบ
กินได้บ่เนาะเต้
ขึ้นเลือดหมดไปกลมหนึ่งอะ
ทำใจนะ
ทำใจ ผมไปขับไปในเมืองมาแล้วกินไปกลมหนึ่งอะวันนั้นแหละจำได้เลย
แซ่บบัดนี้ยามบัดเนี่ย
พอมาพอมากลับมาถึงบ้านกินอุ้ยไม่เหมือนที่เราคิดเราคิดว่าเออมันจะไม่ใช่อย่างนี้
กินเลย
แซ่บเลยทีนี้
บ่อยครั้ง
หลังๆมาวันนี้คิดฮอดนาเล่เนี่ยนาเล่โทรหานาเล่ได้ก่อนเที่ยงแล้วนาเล่นาเล่เขาอำเป็ดสักหน่อยบอกนะมือนี่
มันก็โดนแล้วโรงเรียนได้เฮ็ดเมนูนี่
ครับ ครับ
แต่ว่าก็เฮ็ดบ่อยซะเหลือเกินละแต่ว่าที่เนี่ยมันก็โดนประมาณเกือบครึ่งปีแล้ว
เช้าโทรหานาเล่นาเล่เฮ็ดหยังอยู่ตัดหญ้าอยู่สวนยางอยู่บอกนาเล่อยากกินลาบเป็ดไหมเดี๋ยวหน้าก็สิกลับบ้านคือกันแล้วนาเล่วะ
รู้สึกอ่ำมันจะรู้สึกอ่ำมันจะดี
สามารถเติมได้เนาะ
เห็นบ่เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ยนี่ล่ะอีหลาตาย
เป็นยาเด้
ก็เป็นบรรยากาศ
คนอีสานเขาว่าอีหลาตาย
บ้านๆนะครับเป็นบรรยากาศแบบบ้านๆก็
เลือดอะ
ได้กลับมากินกับพี่กับน้องแบบนี้บรรยากาศสุดยอดครับเดี๋ยววันหลังเขาจะไปกินบ้านนี่ดินหน่อยจะเป็นหมู่บ้านอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวนี่บ้านนายุนบ้านพ่อลุงลุงหวันอยู่ใกล้ๆนี่เดี๋ยวอาจจะมีการ
อันนี้ว่าที่ว่าที่ว่าที่ผู้ผู้หลวงบ้านเนี่ย
อ๋อพ่อหลวงบ้านนี่พ่อหลวงพ่อหลวงมันจะเป็นผู้ซอย
ให้มัน
ที่ว่าเกษียณก่อน
ให้มันได้ไฟฟ้า
ไม่ไม่ถ้าถ้าผมเป็นผู้หลวงเนี่ยผู้ช่วยเนี่ยผมจะไปนี่ไปขอสนสอ
ต้องมีพ่อหลวงมีอบตเนาะ
แล้วใครใครอยู่ข้างๆเลยใครอยู่ข้างๆบ้านพ่อหลวงไงใครอยู่ข้างๆพ่อหลวงเนี่ยนี่
ใครพูดอะไรล่ะผมบอก
โรงเรียนไอ้เขาว่า
ผมจะเป็นผู้ซอยไงก็ผู้หลวงยุนกับผู้ช่วยเด่นอยู่นี่ผมจะไปขอ
ไม่ผู้ใดมาหยาดดีไว้
พอดีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรสนสกสนสอมั้งที่ร้านปืนสมหมายเขาเป็น เอฟ ซี โรงเรียนงานท่านท่านผู้พิพากษาเนาะก็อันนี้ก็เป็นเป็น F รู้จักบอกเป็นอสมก็ได้ เป็นผู้ช่วยก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ก็ซื้อได้ครึ่งหนึ่งอ่ะผมก็อยากจะเป็นผู้ช่วยอยู่ในตอนเนี้ย ไปละก็กินกันยาวๆเนาะบ่รบกวน เอฟ ซี กันเดี๋ยวจะเปิดเพลงนั่งฟังนั่งกินนั่งคุยกันไปนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันพี่น้องยังไม่ได้สวัสดีลูซี่เลย
แต่ว่ายุ่นว่า
ลูซี่มาหาวันนี้ลูซี่สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ไปใกล้ๆหน่อยกล้องไปใกล้ๆหน่อย
จากปลาไป
สวัสดีจ้าลูซี่
สวัสดีเจ้า
เออ
สวัสดีนางเอกไหมลุงเด่นก่อนพุ่นน่ะ
สบายดี มาใกล้ๆหน่อยมาใกล้ๆกล้องหน่อยนิดนึง
เอาละจ้ะ
น้องอย่างเหรอน้องอย่างนี้
น้องปอย
ปอยสวัสดีครับ
จะซ้ำบ้านบ้าน
หวานเลยกับเปียกกับปอย
เปียเปียไปปล่อย
ไปละขอบคุณ
ตารางว่าตารางเม็ดละ
นาเล่ครับวันนี้สำหรับนาเล่นะวันนี้นาเล่ไปตัดหญ้าอยู่ขอบคุณนาเล่ที่ว่ามาทำกับข้าวให้เรากินนะครับขอบคุณนายุนตัวนะครับก็เจอกันประจำ
ไป
เดี๋ยววันหลังเราไปกินนู่น บ้านพักตากอากาศอยู่ข้างบนนี่ครับทำเมนูกินกัน
นั่งอีก
เดี๋ยวช่วงเก็บ
ว่าที่แล้วเป็นว่าที่แล้ว
เก็บลำไยเดี๋ยวเมื่อกี้ประมาณเดือนกว่าได้เก็บละ
โอ้โหเจ้าของสวนลำไยใครอยากกินลำไยแบบนี่นะอยู่ข้างบนนี่ครับมีเป็นหลายไร่
นกเอียงเริ่มนกเอียงเริ่มมาขอนแล้ว
โอ้
ดกมาก
เวลาบินมันก็ไม่บินแถวนี้นะมันก็มาอยู่ข้างๆสวนเราอะปอเลี้ยงปอเลี้ยงปอเลี้ยง ห้องทั้งปีครับ ไปแล้วครับแต่นานเกินไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวขอบคุณพี่ป้านายอาร์ตทุกคนนะครับมากินข้าวด้วยกันขอบคุณนาเรศในวันนี้นะครับขอบคุณนายูนเนอร์ขอบคุณพี่ปานะครับขอบคุณพ่อลุงหวานนะครับพ่อใหญ่หมอนเนอร์
เนี่ยขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ครับยินดีทุกคน
เอาละพี่น้องพ่อใหญ่หมอนกินแซ่บ
วันนี้มันแซ่บ ถ้าได้กินบ่สนใจ
แซ่บนัวหัวม้วนนี่ตั้งหากม้วนนี่
ไปแล้วครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนั่งกินกันยาวๆครับจะได้เปิดเพลงแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือว่าหันหน้ามาเบิ่ง เอฟ ซี แน่พยามวันกินแซ่บ
พ่อใหญ่หมอนกินแซ่บ
คนผู้ให้
พ่อใหญ่หมอนกินเหล้าแซ่บเรากินข้าวแซ่บบอกมา
ก็สิกินอันนั้นละแซ่บ